สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเจอตัว แอร์ซัมซุง inverter นะครับ ลูกค้าแจ้งนะครับ ไม่มีความเย็นนะครับ นี่ครับทำการเปิดที่รีโมทนะครับ สวิงทำงานนะครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ แต่ที่สังเกตนะครับมันมี LED นะครับ ติดค้าง 3 ดวงนะครับ นี่ครับ ติดค้าง 3 ดวงนะครับ ลูกค้าแจ้งไม่เย็นนะครับ ตัวข้างนอกไม่ทำงานเลยนะครับ ลูกค้าเดินไปดูเองนะครับ นี่เดี๋ยวอาการนี้นะครับ ผมขอรื้อดูแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อาการที่มันติดค้าง 3 ดวงนะครับ เช็คดูบอร์ดทุกอย่างปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟเลี้ยงดูก่อนนะครับ ไฟเลี้ยงมาถือว่ายังปกตินะครับ ไฟเลี้ยงปกติ ตัวนี้เป็น inverter นะครับ เดี๋ยวเราวัดสัญญาณพันนะครับ สัญญาณพันก็ปกติ สวิงปกตินะครับ แต่เดี๋ยวเราดูโค้ดการติดค้างของตัว LED นะครับ นี่ครับ ตัว LED ฟ้องการติดค้าง 3 ดวงเกิดจากไฟฟ้านะมีปัญหานะครับ อาจจะเกิดการดับหรือไฟตกชั่วขณะนะครับ รูปแบบของผมก็จะทำการสับเบรกเกอร์นะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้วก็จะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มันรีเซ็ตนะครับ จะทำการรีเซ็ตที่บอร์ด MCU นะครับ ให้มันเนี่ยครับปลดการค้างของ 3 ดวงนะครับ ตอนนี้นะครับ สวิงทำงานนะครับ สวิงทำงาน มอเตอร์ทำงานปกติครับ LED ติดดวงเดียวแล้วนะครับ LED ติดดวงเดียวนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างนอกครับทำงานได้ไหมนะครับทำงานได้นะครับเนี่ยครับคอยตัว EVAP ยังเย็นอยู่เลยนะครับ แล้วข้างนอกก็ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะสรุปงานให้ลูกค้าเลยแล้วกันนะครับ อาการที่มันติดค้าง 3 ดวงไม่มีความเย็นก็เกิดจากในชั่วขณะหนึ่งนะครับ อาจจะเกิดไฟตกหรือว่าไฟไม่พอนะครับทำให้ MCU หยุดการทำงานนะครับ ติดค้าง 3 ดวงนะครับ อาการนี้นะครับ ถ้า FC หรือเพื่อนช่างเจอนะครับ ก็ให้สับเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ประมาณ 5 นาทีแล้วก็เปิดเครื่องใช้ใหม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ